เออเออกูอยู่ไหนเนี่ยเล่นอ๋องี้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  ดูสิฉันคือแมลงวัน เฮ้ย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 ทำไร dash dash เจาะอยู่เจาะอยู่ บิงโก้ โอ้อิ่มเฮ้ยเฮ้ยไก่ไก่ ว้า ว้าเฮ้ยอย่า ทำอะไร เย้ แม่ง ดูนั่นสิมนุษย์หน้าโง่ของไม่ได้มนุษย์ แบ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  นี่นี่ กิน มันเต็มแล้วกูอิ่มแล้วต้องต้องไปไหนอ่ะ เออกูอิ่มแล้วกูต้องไปไหนอ้อนั่นไง มีแค่คนเดียวซะด้วยนะ สู้ไม่ได้หรอมนุษย์ โอ้ยอันนี้อันนี้เอง อะไร อะไรไงไง แม่งแม่งไม่รู้ตัวได้ไงว่ากูดื่มอะ <laughs> ซับมิดเลยเรียบร้อยครับงีดงีด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร <laughs> โอ้แมลงเกาะขาไอ้เหี้ย ย้ำย้ำย้ำพวกกูว่าจะชนะแอสซี่ อ๋อเอาแพ้แล้วอ๋อ หาย นี่อะไร เมื่อกี้ฉันก็ตื่นอยู่นี่หว่าเกิดอะไรขึ้นพวกแมลงนะกำลังใกล้จะไปถึงความจริงแล้วไงล่ะ พวกมึงทำอะไรกูไม่ได้เลยเดี๋ยวฮ่ามันนี่ไอ้มนุษย์นี่ไงดูข้างหลังเลย เฮ้ยทำอะไร ไม่เห็นกูหรอก เรียบร้อย ดูดหน้าแม่งเอ้ยดูดขนแม่งเลย รอยดีนี่เลือดมึงกูปั๊มได้รัวๆเฮ้ยมึง ชิบหายแล้วมันฆ่าเพื่อนกูไปแล้วไอ้มนุษย์ใจโหด มึงมนุษย์ใจโหดเฮ้ย อะไร ฮะทำอะไรทำอะไรวู้ฮู้ เนี่ยเดินแรงท่านแข็งแกร่งสุดในโลกแล้ว ดูดแม่ง และ และเออดูดตา ดูดแขนมึงไอ้ที่ แม่ง บาปมากตบ เฮ้ยอะไรเฮ้ยมึงทำอะไรไม่ได้เลยเหรอไอ้เหี้ยกูถามจริง สนใจแต่กูเนี่ยคืออะไร เอาเอา ขี้เกียจจนออกแม่งเลย <laughs> ดูแมลงใครมันจะสู้ได้ห้าตัวเลือกโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่มาแล้ว คนที่จะเป็นมนุษย์ก็คือ <laughs> มึงตายแน่มนุษย์ <laughs> ดูแม่งดื้อดิไอ้เหี้ยเอ้ย เออเออ เราไปเอาเลือดกันไป นี่อะไรโอ้อาวุธของมันวะ เอ้ยมันอยู่ไหนวะ ต้องไปเอาเลือดจากมัน เจอตัวแล้วดู มือแม่งเลยควบควบควบ เฮ้ๆสมแล้วที่เป็นอาหารชั้นดีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันใช้ไข่เตอร์ตบอ่ะ โอ้ยโอ้ยอ้าวกูกลายเป็นไข่เลยเหี้ยคืออะไรวะ มึงทำอะไรกู ไอ้เหี้ยกูทำอะไรไม่ได้เลยมึงดูกูสิกลายเป็นไข่ลอยได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้อาไม่โดนโดนกูดูแทน เยี่ยมยำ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 โอ้เยี่ย อะไร ไม่ได้ไม่ได้ กูดูดเองกลับไปกลับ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  ได้ลอยเว้ยน้องโอ้ยอ๋ออิ่มไอ้ดูดดูดต่อกูไม่สน ทุกคนกลายเป็นไข่หมดแล้วไอ้เหี้ยตืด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  อ่าทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอ๊ยชิบหายโห <laughs> เออพวกกูนี่กระหายชิบหายแปดสิบทับ ทับสี่ร้อยมึงเนี่ย ดูดแม่งเงียบเงียบเงียบ เอ้ยมันอยู่นิ่งมันคงเบื่ออะไรไอ้เหี้ย ใช่ไหมเนี่ยมนุษย์ ปล่อยให้ปล่อยให้กูดูฟรีไอ้เหี้ยการเป็นคนนี่มันลำบากเนาะไอ้เหี้ยเป็นแมลงแม่งสบายกว่า เหี้ยไหมเนี่ยเนี่ยกูดูแบบสแปมรัวๆเลยเนี่ย มันขี้เกียจแหละไอ้เหี้ย อ่ะ บอกว่ามึงปล่อยมึงทำอะไรก็ทำเลยเชิญตามสบายไอ้เหี้ยขี้เกียจแล้วมั้ง ดูดใส่หัวเอ้ยมึงฆ่าเขาไปแล้ว อืม คิดว่าแค่นั้นมันจะพอเหรอมนุษย์ เราใกล้จะชนะแล้วโอ้สามร้อยแล้วโอ้ยเหี้ยติดอะไร เฮ้ยมันใช้เครื่องระดับมหาภัย พวกกูไล่ดูต่อย่า เฮ้ยเฮ้ย มองไม่เห็นตาบอด โคตรเหี้ยเลยที่เหี้ยดูหน้าอกมึง มึงยืนอยู่นิ่งเพราะมึงทำ quest ใช่ไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยอีเทอร์เวอร์ ไอ้เปรตสามร้อยเจ็ดสิบ ทำอะไร บิเกอร์ แดกแม่งไปเลย สามร้อยเก้าสิบเองเหรอสี่ร้อยห้าสิบ ชิวๆว่ะอ้าโอ้โหกลายเป็นโรคแมลงวันตาย เชื่อมันใช้ไข่กันคืออะไรวะ เอาดูตรงใต้เท้ามึงนี่แหละ เออ ฟินเลยเฮียโคตรเฮียเลย เฮีย โอ้ต่างคนต่างเก็บทีละร้อยเอ้ยทีละสิบเองอะมันดูน้อยจังวะ นี่อย่าพุ่งโจมตี แบบรวดเร็ว พุ่งโจมตีแบบรวดเร็ว ไปละ ไอ้เหี้ยโหส้วม Skibidi Toilet ตัวใหญ่กว่า มึงอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนเอ้ย มึงต้องล้างห้องน้ำให้เจ้านายมึงเหรอ ขอดูใต้ขาหน่อยดิ <laughs> ก็ กระหืดกระหายยิบหายเลย นี่ไงโดนกูแดกรัวๆแล้วเพลงแม่งโคตรดังเลยว่ะ ปิดเสียงไม่ได้ด้วยเกมนี้โอ้เกมกาก อย่ามองอย่างนั้นดิอ่ะ เอาไอ้ ไอ้จังหวะนี้แหละนะโดดเลยมัว มัวเข้าให้ Human Fall Down มีการอย่างนั้นด้วยไอ้เหี้ยอย่างโหดเลยพี่ เรียบร้อย โอ้ยเคียแมลงวันบังกู ต้องลักลอบต้องลักลอบเว้ย แอบสไนไม่ได้โอ้ย ไอ้
What the fuck was that?
อ้าอ้าไอ้ไอ้ดูตอนจูบใส่หน้ามึงเลยอ้า เอาเกิดใหม่เลย มันฆ่ากูได้ว่ะน้อง อ๋อหรือว่ากู ไอ้คิวแม่งฟอร์ดาวตลอดเป็นเหี้ยอะไร ดูดแม่งเลย <laughs> โอ้เอาไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างในตัวมนุษย์ไปแล้ว โอ้ฮิวแม่งฮิวแม่งมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> มึง มวบเลยมวบไทยทอยมึงเลย เพื่อนกูน่าจะเบื่อไอ้เหี้ย เฮ้ยมนุษย์ quest อะเหลือแค่นิดเดียวเองนะ ไม่ทำเหรอ ขอดูดหน้ามึงหน่อย <laughs> ไม่น่าเลยเออแกเป็นไข่เลยกู เห็นไหมมึงจะ fall down เอ่อล่วงขนาดไหนวะ เออเอา เอาเอาแพ้เลยมันเฮ้ยแมลงวันชนะ กูสงสารมนุษย์ว่ามนุษย์มัน มันเล่นยากใช่ไหมเนี่ย quest มันมีตั้งสิบแต่พวกกูดูดน้ำน้ำน้ำห้าคนแม่งได้ทีละห้าสิบแล้วอะ ความทรมานที่แท้จริงว่ะน้องเอ้ยเด้มนุษย์ คิดว่าจะทำอะไรได้นะฉัน ชิวๆอย่าเก็บไข่อีเตอร์นะเว้ย แม่งเอ้ยอ้า ตัวกูดีเลยเฉยเลย เฮ้ยแม่งเอ้ยไม่จริงเออกูกลายเป็นไข่รัวๆเลยรอบสอง อีนี่น่าจะเก่งเกินว่ะทำไมลักลอบตรงขาเว้ย เนี่ยเพื่อนกูกลายเป็นไข่เลย แม่งเอ้ยกูกะมันมันนอกจากปลาไข่อย่างเดียวแล้วล่ะดูมัน มึงแม่นเปล่าไอ้เหี้ยมึงโดนกูสวบหลังนี่ไงสวมหมวกก่อนเลยพี่แซว อ่าฮะ ไม่เจง จ้าดูแม่งไม่ให้มึงทำเหี้ยอะไรทั้งนั้นไป ได้ก้า ไป มึงไม่ทำอะไรนอกจากตีแล้วเหรอมนุษย์ฮะ นายไม่ทำอะไรเลยเหรอ ดูแม่งดิไอ้เหี้ย แขนแขนแขนมึงต้องโดนแล้ว เรียบร้อยกูได้เลือด อิ่ม อิ่มไปด้วยโทสะ อิ่มเกินคันไอ้เหี้ยโอ้โห ฮะ มึงทำอะไรได้มานี่ นี่โอ้โหดูดหน้าอก โอ้โหเกเรเหลือเกินวันดีเออ โอ้ยนี่ตบไม่หยุดเลยว่ะ ถามจริงเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยทางเข้าของแมลงวันอ๋อออกทางลับได้แต่เราต้องมุ่งหน้าไปสู่คนว่ะ มันอยู่ไหนวะ ไล่ดูดแม่งเลย อ้า เออมนุษย์มึงโหดไป เอาจริงมนุษย์มันต้องมีสองคนนะเว้ยเพื่อแบบ ให้กูไล่ดูดเยอะๆก็เฮีย ไล่ดูดอย่างเดียวกูอะเออเอออย่ามึงก็ไล่แต่ตีเกิลเนาะเรียบร้อย รายต่อไปคือแกมนุษย์ รายต่อไปนั้นมันไม่มีใครนอกจากมึงคนเดียวเว้ย มึงอยู่โรงเรียนนี้คนเดียวเว้ย ใช่ อ้า มันฆ่ากูไปแล้วมั้ง โอ้ยโอ้ย กูว่าแบบว่า แมปนี้มันอ้า <laughs> มึงตีไม่ถึงไม่ตายอ่ะเออมันเป็นอมตะไปเลย ถึงแม้ขึ้นคิวแต่กูก็ยังไม่ตายอยู่ดี แมปนี้แม่งแบบว่าเออมีข้อเสียอยู่ คนแม่งกากเกินนี่เฮีย <laughs> นูบ ไอ้ทำ quest อยู่เหรอให้มึงทำเลยฮะให้กูมานั่งดูซะดีๆ อ่ะควันเข้าหน้ากูแย่ แอบอ่ะกูตาย กาก เนี่ยเนี่ยกูก็ตื่นอยู่ดีเว้ยอะไรวะ กูก็ไม่ตาย ไม่ตายอยู่ดีมานี่ไอ้เหี้ยให้กูมาดูหน้ามึงซะดีๆนี่เนี่ย เนี่ยทุกคนแม่งรวมใจกันดูด อ่าเอออย่าอย่าโอ้มันสแปมที่เกออย่า อะไร มานี่เฮ้ยแรมเฮ้ย เย่ เออเรียบร้อย มาไล่ดูซะดีๆน้อง มึงมึงหนีไม่รอดจากการโดนดูดเลือด อย่าบอกว่ามึงยืนนิ่งอ้า <laughs> ยืนนิ่งยิงนี่มาติดเกานี่เองไอเวน สามร้อยอีกประมาณ อีกไม่กี่นัดก็จะแพ้แล้วมึงอ่ะ เฮ้ยคือมึงติดกำแพงเลยเหรอคืออะไรอ่ะ เนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบแล้วมึงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วน้อง ไม่งั้นกูไล่ดูดมึงอย่างเดียว ไข่อีเตอร์หมดแล้วนึกไงวะทำไมมันไม่ใช้ต่อวะ สงสัยเรื่องนี้มาก อีกประมาณไม่กี่ครั้งครับคนดูเราจะชนะอีกแล้ววะ แมลงวันแม่งชนะเสมอเว้ยคนแม่งไม่ไม่ชนะซะดี อ๋อไม่นะอ๋อ โหเล่นอะไร <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไม่นะ ไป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 จบเกมจบเกม มึงแพ้แล้วมนุษย์มึง quest อีกตั้งเยอะพวกกูใกล้จะชนะความจริงฮ่าฮ่า ฮ่า ว่าละ ไอ้เฮียมันไม่มีเฮียอะไรเลยครับมันมันแมลงวันมึงชนะเสมอเว้ยคนแม่งทำ quest เฮียมันเหมือนมันทำนานปะ ทำไมมันดูลำบากอย่างวะแต่ก็โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคฮะก็ น่าจะต้องจบแล้ววะ กว่าจะได้เป็นคนน่าจะใช้เวลา